น่าจังครับ
ค่ะพี่หนุ่มกรรชัยค่ะหลังจากที่คุณลีน่าไปที่สน.ไปขอโทษแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์นักข่าวพี่หนุ่มจบโหนกระแสลงไปด้านล่าง
ครับ
ให้สัมภาษณ์นักข่าวเลยนะคะบอกว่า
นานๆจะให้สัมภาษณ์นะ
ใช่ค่ะพี่หนุ่มบอกว่าคือที่รับไม่ได้ที่สุดก็คือที่คุณลีน่ามาแช่งลูกสาวอันนี้มันเกินไปพี่หนุ่มบอกตัวเองสวดมนต์ให้ลูกทุกเช้าไม่โอเคที่จะมีคนมาว่ามาแช่งลูกผม แล้วเรื่องที่คุณลีน่าจังพูดก็ไม่เป็นความจริงด้วย พี่หนุ่มบอกเขาไม่เคยรับเงินจากแม่ตั๊กอันนี้พี่หนุ่มก็ชี้แจงในเที่ยงวันทันเหตุการณ์เดี๋ยวจะได้ฟังเต็มๆนะคะแล้วพี่หนุ่มพูดประเด็นสำคัญก็คือหนึ่งในหลักฐานการฟ้องคดีก็คือคำขอโทษของคุณลีน่าจังที่วันนี้ออกมาพูดเองมาขอโทษเองมันเป็นการตอกย้ำว่าความผิดสำเร็จแล้วค่ะ
ตื่นเช้าขึ้นมาก่อนออกจากบ้านพี่สวดมนต์ให้ลูกพี่ทุกวัน พี่สวดมนต์ให้ลูกพี่ทุกวันทุกวันจริงๆไม่เคยเว้นสวดทุกวันในขณะที่มีคนหนึ่งแช่งลูกพี่ พี่รับไม่ได้ พี่รับไม่ได้แค่นั้นแหละเรื่องอยู่แค่นี้เลยอันเนี้ยพี่ก็เลยยืนยันว่าพี่เนี่ย ฟ้องจริงพี่ตั้งเรื่องทนายฟ้องจริงนะครับแล้ว สิ่งที่มันเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งก็คือตัวคุณเองเนี่ยแหละครับที่วันนี้คุณไปขอโทษ ที่หน้าพญาไท ว่าฉันขอโทษนะที่แบบฉันเอาเรื่องไอ้1 ล้านบาทเนี่ยไปพูดฉันไม่รู้ ความผิดของคุณสำเร็จแล้วครับ แล้วนั่นคือสิ่งที่คุณยอมรับไปแล้วคุณพูดถึงผมจริงๆนี่คือหลักฐานชั้นดีในชั้นศาลผมจะประกอบเรื่องนี้ยื่นกับศาลขอบคุณนะครับที่ยอมรับออกมาแบบนี้ดีครับผมจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาหาที่อื่น
กรณีที่เขาบอกว่าถ้าไม่รับคำขอโทษเขาจะแจ้งความกลับ
เป็นสิทธิ์ของเขาครับระบบอาญาเมืองไทยเป็นระบบกล่าวหาใครจะมีการแจ้งความใครจะอะไรก็ได้แต่สุดท้ายถ้าเกิดถูกพิสูจน์ออกมาแล้วตำรวจไม่ได้มีการสั่งฟ้องที่อัยการหรือตำรวจแบบไม่มีการบอกว่ามันไม่ใช่ข้อความผิดต่างๆนานาผมก็แค่ฟ้องกลับหรือแจ้งความกลับว่าแจ้งความเท็จก็โดนอีก
คุณลีน่าจังจะฟ้องคุณหนุ่มคุณหนุ่มบอกว่าก็ฟ้องได้แต่ถ้ามันไม่จริงเดี๋ยวฟ้องกลับค่ะ ส่วนในเที่ยงวันทันเหตุการณ์ค่ะก็จะเป็นช่วงที่ทางคุณลีน่าไปถึงที่สน.แล้วก็มีการตั้งโต๊ะแถลงมีการแถลงมีการขอโทษนะคะทางพี่หนุ่มบอกนะคะบอกว่าก็รับคำขอโทษแต่ว่าเรื่องนี้มันไม่ได้จบง่ายๆขอพึ่งบารมีของศาลก็คือต้องไปจบที่ศาลเรื่องนี้พี่หนุ่มบอกว่าไม่ใช่ว่าออกมาด่าคนอื่นไปย่ำยีหัวใจคนอื่นแล้วมันจะไม่มีความผิดด่าเข้ามาได้ 5-6 วันมาขอโทษวันเดียวจะจบแบบนี้ง่ายๆแบบนี้เหรอตัวพี่หนุ่มไม่ใช่มวยล้มต้มคนดูแล้วไม่ได้ขอโทษพี่หนุ่มคนเดียวพี่หนุ่มบอกว่าต้องขอโทษคนใต้ด้วยคือก่อนหน้านี้ค่ะมันมีคลิปที่คุณลีน่าไปพูดถึงคนใต้บอกว่าคนใต้ฉ้อโกง
คือจริงๆแล้วเรื่องนี้ความผิดมันสำเร็จแล้ว
ค่ะ
นะฮะความผิดสำเร็จแล้วความตั้งใจของผมก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับผมยังคงจะเดินหน้า พึ่งบารมีของศาลอยู่นะครับคือเรื่องนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ใช่การที่จะมาขอโทษกันตรงนี้
อืม
นะฮะเรื่องนี้ยังไงก็ต้องถึงศาล
ค่ะ
นะครับสุดท้ายเนี่ยคุณลีน่าจังจะไปขอโทษผมเนี่ย ก็เดี๋ยวไปว่ากันที่ศาลถ้าศาลจะให้ไกลเกลี่ยกันมาไกลเกลี่ยคุณจะขอโทษขอโพยก็ขอโทษต่อหน้าศาลทำบันทึกเอาไว้เลย
อืม
ผมไม่อยากให้มานั่งแบบพูดแบบนี้และนี่คือจะเป็นบรรทัดฐานอันหนึ่งว่า มันไม่มีใครไปด่าใครไปย่ำยีหัวใจใครได้
อืม
โดยที่จะไม่มีความผิด หรือด่าเข้ามา 5-6 วันแล้วขอโทษแค่วันเดียวแบบนี้แล้วจบ
อืม
ผมรับไว้นะการขอโทษผมรับไว้เพราะคุณเองก็เป็นผู้ใหญ่และเราก็เคยรู้จักกันมาผมรับไว้นะครับ แต่ผมไม่ใช่เป็นคนที่แบบมวยล้มต้มคนดูอะฮะ
อืม
ผมไม่เอาแบบนั้นถ้ามีอะไรเดี๋ยวไปว่ากันที่ชั้นศาลแล้วอย่าขอโทษผมคนเดียวครับคุณลีน่าจัง พ่อผมเป็นคนใต้ คุณด่าคนใต้เอาไว้ว่าคนใต้เนี่ยมันชอบโกง
อืม
นะฮะมันมีคลิปที่คุณพูดเอาไว้ ว่าคุณจะไม่นู่นไม่นี่คนใต้ไม่ชอบพ่อเป็นคนใต้คุณขอโทษผมคนเดียวไม่ได้นะคุณต้องขอโทษคนใต้ด้วย
ก็จะเป็นคลิปที่คุณลีน่าไปพูดถึงเรื่องการซื้อรถ
อืม
จริงๆคุณลีน่าเนี่ยตอนที่อยู่ที่สน.พญาไทก็พยายามชี้แจงประเด็นนี้ว่าพอดีไปซื้อรถแล้วถูกโกงก็เลยพูดคำนั้นออกไป
อืม
ก็เลยกลายเป็นประเด็นเรื่องคนใต้อีกประเด็นหนึ่ง
ค่ะส่วนประเด็นเรื่องของเงิน1 ล้านที่ก่อนหน้านี้คุณลีน่าบอกว่าได้ข้อมูลมาผิดว่าทางแม่ตั๊กให้เงินพี่หนุ่ม1 ล้านเกี่ยวกับโฆษณาที่ช่อง3พี่หนุ่มในเที่ยงวันทันเหตุการณ์ก็ชี้แจงเลยเอาหลักฐานการโอนเงินมาให้ดูว่าเป็นการโอนเงินของทางป๋าเบียร์คุณการพลโอนไปให้กับทางเอเจนซี่ที่ชื่อว่า GMN เพราะว่าจะไปซื้อโฆษณา3 นาทีในโหนกระแสแต่ว่าเรื่องของโฆษณาช่อง3ก็ขายด้วยอันนี้เป็นหลักฐานที่พี่หนุ่มโชว์นะคะว่าทางคุณการพลโอนให้กับทางเอเจนซี่แล้วอีกหลักฐานหนึ่งก็คือเนี่ยแหละค่ะเป็นใบวางบิลระหว่างช่อง3กับทางเอเจนซี่มันก็แสดงให้เห็นว่าเป็นการตกลงกันไม่เกี่ยวกับพี่หนุ่มเป็นช่อง 3 เป็นพิธีกรในรายการไม่ได้เกี่ยวเลยเนี่ยค่ะพี่หนุ่มก็บอกว่าผมรับเงินมา1
เหมือนพี่หนุ่มก็เป็นพิธีกร
ล้านมาบอกแบบนี้ได้ยังไง แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือทุกอย่างที่คุณลีน่าพูดไปอะค่ะว่าพี่หนุ่มเอาเงิน1 ล้านจากแม่ตั๊กมามันจะอยู่เป็น digital footprint แล้วต่อไปถ้าลูกโตขึ้นมาเห็นจะเป็นยังไง
ในครั้งนั้นแม่ตั๊กเคยมาซื้อนะฮะเป็นลูกค้าตรง3นาที
อืม
นะฮะในรายการโหนกระแสนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะฮะรายการโหนกระแสเองเนี่ยนะครับคือส่วนหนึ่งเนี่ยคือช่อง3เนี่ยเป็นคนขายโฆษณา นะฮะช่อง3เองเนี่ยจะมีเอเจนซี่ต่างๆนานานะครับหนึ่งในนั้นเอเจนซี่ชื่อว่า GMN Agency
ค่ะ
GMN Agency นะฮะฟังอันนี้ไว้นะครับ GMN Agency ได้มีการเอาเวลาของช่อง3เนี่ย3นาทีเนี่ยนะฮะไปขายเป็นโฆษณาให้กับทางคุณของคุณตั๊กและสามีก็คือคุณการพล ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
เบียร์ชื่อการพลใช่ไหม
ค่ะ
การพลได้มีการโอนเงินเข้ามาสู่บัญชีของ GNN
อืม
นะครับ นี่นะฮะผมให้ดูเลยแล้วกัน นี่นะคุณผู้ชมลองดูนะครับจำนวนเงินเนี่ยนะฮะ อันนี้ 288,750 บาท นี่นะครับ นี่การพลนะที่เขาบอกผมรับเงินมา1 ล้านบาทนะฮะในการที่เป็นคลิปของคุณตั๊กอันนั้นนะฮะ อันนี้เป็นใบ นะฮะเป็นบินที่มีการวางบินกันระหว่างช่อง3นะครับ
อืม
กับบริษัทนี่นะฮะ GMN นี่นะฮะ ถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการค้ากันระหว่างช่อง3มา GMN GMN เอาไปขายกับทางฝั่งของคุณการพล
อืม
เกี่ยวกับผมตรงไหน
อืม
ตอบกลับทุกดอก
ค่ะ
ชี้แจงทุกประเด็น และ